อ่ะสัมภาษณ์คุณติ้งหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ประทับใจอะไรบ้างคะ อืม
คำว่าประทับใจเหรอคะก็น้อยกว่าลำบากใจค่ะ ประทับใจที่เอ่อเอ่อคุณนายลีแล้วก็เฮียแล้วก็คุณแต้มก็ support ดีมากค่ะขอบคุณณที่นี้ด้วย
เออ นี่คุณแต้มนะคะ
วันนี้ที่ลำบากที่สุดคือว่าตอนขึ้นเนี่ยอย่าได้คิดนะคะ
เก่งมากสำหรับคนที่ไม่ออกกำลังกายนะ
คุณ คุณแมนคุณอายุ
เออ
แข็งแรงมาก
สี่สิบ up คุณอย่าคิดว่าคุณจะขึ้นมาภูกระดึง
เพราะพวกฉันก็คางแร่ละค่ะ
แม่นขนาดนะคุณนายแต้มเนี่ยเขาเอ็กซ์ไซส์ตลอดเขาก็ยังค้างเลย
ข้างแหล่
คน
เออเกือบ
ค่ะ
คนนี้มาถึง
พวกเขาเนี่ยค้างเหลือง
ถึงคนแรกเลยนะคะ <laughs> เก่งมากเลยคือคุณนาย
ที่นี่ คือฮอดตอนมือเอื้อนเศร้าค่ะขาเขาสิลงอีกบัดนี้เขาว่าลงยิ่งลำบากกว่า
กิ้งกันละค่ะ กิ้งกันละค่ะ
เออใช่เขาบอกลำบากมากตอนลง
เออ บันไดลิงค่ะคุณ อย่าได้คิดที่จะมานะคะ ใครที่อายุสี่สิบ
<laughs>
up ค่ะ
หัว
เราเท่าไหร่
เออ
เข่าไม่ดี
เราเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ up ถือว่าเก่งแล้วขึ้นมาได้อะ
สวยค่ะ สวยงามมากเลย
เหมือนต่างประเทศเลยนะเหมือนมาญี่ปุ่นเลยเนี่ย
เหมือนเมืองสวรรค์เลยค่ะ เห็นไหมนี่คะ
เนี่ยต้นที่ไอ้ภูเขาไฟฟูจิมีแต่ต้นอันเนี้ย
สวยงามค่ะสวยมาก
นี่มันอันแม่น
จริงภูเขาไฟฟูจิอ่ะ
เออ
อยู่สวีเดนก็เดียวนี้
เรากำลังเดินกลับนะคะ
ใช่
อืม
มันอยู่ในหนาหนาว มันมักหนาหนาว
นี่แหละค่ะภูกระดึงนะคะ
มัน
ฉันใส่บ่ใหม่
ภูกระดึงค่ะ
แมนงามแถมนึงมันอมน้ำได้หนูว่า
สวนสวนหางกระรอกเขาไปปลูก
อืม
ใช่
นี่
ประดับอยู่นะตรงไหนสมัยก็ได้
งาม เอาเนี่ย เห็นต้นยังสิเราไปตัดหรือเป็นไอ้ต้นคริสต์มาสก็ยังได้เลย
อ่า สวยค่ะสวย
นี่นี่
นี่นี่
งามันนี่เอาหมุนหมุนนี่
มีคนเบิ่งบ่ล่ะเปิด
มีคนก็ตื่นขึ้นมา
ไม่ ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ ถ่ายวิดีโอค่ะ
ขอถ่ายวิดีโอ
เออ เดี๋ยวค่อยลง
อืม
ถ่ายเนี้ยไหลมันลงเนี่ย
จ้า สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะภูกระดึงค่ะ
ถึงแต่เมื่อวานพูดแล้ว
มันก็บอก เอามันก็
มาแล้วก็จะ พรุ่งนี้ไม่รู้จะลงยังไงนะคะ <laughs> ขึ้นได้แต่ลง
คือบอกกลับก็
ไม่รู้จะลงได้ยังไงไม่รู้
โอ้ยนั่นมันต้น
คอยดูอีกนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
มันต้นพักเมฆนั่นมันต้นพักเมฆบ่นี่สู
หนูบ่ว่าบ่แม่นเด้
โอ้ยนี่บ่แม่นต้นใหญ่ๆน่ะแม่นแม่นแม่นปลาพักเมฆ
ต้นเมกค่ะ
เหรอ
นี่ต้นเมกต้น
เออ
ที่เขากินกับลาบนี่นะ
เมกเนี่ย ใช่ใช่ใช่
แม่น นี่แดงๆแม่นบ่อยู่หน้าตึกเขาก็มี
อืม นี่นี่โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ